สวัสดีครับคลิปนี้จะมาบอกวิธี เย็บพื้นรองเท้า converse นะครับซึ่งมันอ้านะครับ อ้าอย่างนี้หมดนะครับ นะครับอ้าอย่างนี้เลยฮะ นะครับอ้า อ้าหมดนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับอ้าหมดแล้วนะครับ นี่นะครับอ้าหมด วิธีทำก็อย่างนี้นะครับ มันอ้าอย่างนี้นะฮะรองเท้านี่รู้สึกว่าเขาจะใส่กาวกาวร้อนมาก่อนนะครับ ตรงนี้มันก็อ้านิดนึงนะครับ ถ้าอ้านิดหนึ่งแล้วก็ใช้กระดาษทรายนี่ก็ถูๆสักหน่อยนะครับ ถูในซอกเนี่ยนะครับที่มันเป็นรูเนี่ยนะครับถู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 เขาหน่อย ถูถูครับนี่ก็เหมือนกันนะครับลูกก็ถูถูนะครับ เพราะว่าของเดิมเขาใช้กาวตาช้างกาวร้อนนั่นนะ มาก่อน ถ้าเราไม่ขัดมันจะไม่ติดนะฮะ อ่าพอพอขัดเสร็จเรียบร้อย พอ ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้กาวทาไอ้กาวร้อนนะครับ ทาบริเวณนี้ให้หยอดเข้าไปเลยครับ หยอดให้ทั่วนะครับเสร็จแล้วเราก็กดนะครับกดให้มันได้ระดับเดิมนะครับอย่าให้มันแลบมันสูงเกินนะฮะถ้ามันพอดีนะครับอย่าให้มันเกิน นี่นะครับกดเข้าไปเลย ถ้ามันเยิ้มแล้วเราก็เช็ดอย่างนี้นะครับ นะครับ แล้วตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับนี่นะครับตรงนี้นิดหนึ่งครับแล้วก็ใช้กาวร้อนนะครับหยอดเข้าไปครับ อ่าหยอดเข้าไปแล้วก็กดทิ้ง กดทิ้งกดทับไว้ฮะให้มันแน่นนะ อ่า กดทิ้งไว้ตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับ เพราะกาวร้อนมันแห้งไวแป๊บเดียวนั่นแหละครับ ขั้นตอนเราเราก็มาทากาวอย่างนี้นะครับ นี่ครับมันอ้าอย่างนี้นะฮะ หน้านี้เวลากาวก็ทำอย่างนี้นะครับ ใช้กาวยางเนี่ยนะครับ ตัดกาวเข้ามาอย่างนี้นะครับ ตัดกาวเข้ามาอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับอาทาบริเวณนี้นะฮะตรงขอบนอกนะครับ ทาตรงขอบนอกนี้นะครับ ทาขอบนอกแล้วเราเราก็กดแล้วก็กดผ้าให้มันติดกันอย่างเงี้ยนะครับเพื่อมันจะได้ไม่เลอะนะครับ นี่นะครับ ทำเหมือนกันนะครับข้างในฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทาบริเวณนี้ฮะทาด้านในนี่เออทาด้านด้านนอกนี่นะครับตรงผ้ายังไม่ต้องทานะครับ ทาฝั่งเดียวก่อนนะครับ ทาอย่างเงี้ยฮะเสร็จแล้วเราก็ กดติดให้มันประกบกันอย่างเงี้ยครับ เพื่อมันจะได้ไม่เลอะนะครับ นี่นะครับ อ่า พอมันติดกันแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักนะครับ ทิ้งไว้มันแห้งแห้งแล้วเราค่อยมาเออพอมันแห้งแล้วเราค่อยมาติด ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทำเหมือนกันเลยครับตักกาวเข้ามา ตักกาวเข้ามา เอากาวที่ปลายแบบไขควงเนี่ยติดด้านนอกนะครับ ติดฝั่งนอกนะครับ ตรงผ้ายังไม่ต้องติด เหมือนกันนะครับ ทาเข้าไปทาให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็บีบครับบีบผ้ากับกับพื้นเนี่ยให้มันติดกันอย่างนี้นะครับ นี่นะครับให้มันติดกัน เสร็จแล้วมันก็จะติดกันอย่างนี้นะครับ กาวมันก็จะติดทั้งสองฝั่งแล้วเราปล่อยมัน แห้งไว้ครับตรงนี้มันจะไม่เลอะเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ดูให้ดีนะครับ ถ้าคนไม่เป็นอะไรใช้แปรงใช้แปรงไม่ได้นะครับมันเลอะ ใช้เนี่ยจิ้มเข้าไปครับ อย่างนี้นะครับ อ่าอย่างนี้เรารอสักครู่นะครับ รอมันแห้งสักครู่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้ก็แห้งอย่างนี้มันแห้งทิ้งไว้สักพัก ห้านาทีเจ็ดนาทีทิ้งไว้ครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันฮะเริ่มต้นเหมือนกันนะทาทาฝั่งนอกนี่นะครับ ตักกาวเยอะๆเลยครับ ตักกาวเยอะๆเลย เสร็จแล้วเราก็มาประกบอย่างนี้นะครับ มือด้านไหนเราก็รีดมาด้วยนะครับ ประกบให้มันเสร็จแล้วมันก็จะติดผ้าไปในตัวเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วมันจะมาเลอะ มันจะได้ไม่เลอะนะครับเพราะกาวกาวเหลืองนี่มันเลอะนะครับต่างจังหวัดมันหาซื้อไม่ได้นะครับกาวบอล กาวสีใสๆฮะมันหาซื้อไม่ได้ไม่มีขาย เราจำเป็นต้องใช้อย่างนี้นะครับ อ่า พอนี้เสร็จปั๊บแล้วเราก็ทิ้งไว้สักพักนะครับห้านาทีเจ็ดนาทีแล้วเราก็มาติดเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ หลังจากกาวมันแห้งแล้วก็มาทำการติดนะครับ วิธีติดก็ทำอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับกดด้านในไปกดด้านนอกเข้าครับไล่ให้มันตรงขอบนะครับไล่ไปอย่างนี้นะครับ วิธีกาวครับ นะครับอ่าอย่างนี้นะครับ นี่ครับเสร็จแล้วมันจะไม่เลอะเลยนะครับนี่นะครับแต่กาวนี้มันกาวเหลืองนะเห็นเลยจะชัดเจนเลยนะครับเนี่ยถ้าทำวิธีนี้มันจะไม่เลอะเลยนะครับไม่ต้องใช้แปรงนะครับ นี่นะครับ สองข้างครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับมันอ้าอย่างนี้นะครับ นี่นะเราก็มาทำการติดนะครับนี่นะครับ ติดก็ทำวิธีนี้นะครับ เอามือเอามือด้านนี้นะครับกดด้านในแล้วก็ด้านนี้ก็กดด้านนอกให้มันให้มันติดกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ถ้ามันไม่ตรงไอ้ด้านในมันเหยินนะเราก็กดลงนิดหนึ่งครับ กดผ้าลงนิดหนึ่งนะครับ ให้มันได้ตำแหน่งนี้นะครับ นี่นะครับกดเข้าไป อ่านี่ครับเสร็จแล้วมันจะไม่เลอะเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มันจะไม่เลอะเลยอีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับกดเข้าไปแล้วครับ ไปมันเสมอเสมอนะฮะมือด้านนี้เราต้อง กดด้านในมานะครับ ถ้ามันไม่ตรงเราก็เอาปลายเข็มนี่นะครับ ปลายเข็มนี่ดันตรงนี้หน่อยนะครับ ดันเพื่อให้ตัวตัวผ้านี่มันมันจมลงนิดหนึ่งครับ ไม่งั้นมันมันจะไม่ตรง เออเพราะว่า ตรงนี้เขาใส่กาวตา ช้างเข้าไปเออใส่กาวร้อนมาก่อนนะครับนี่เนี่ยมันจะเสร็จแล้วมันจะสนิทหมดนะครับ มันจะไม่เห็นเลยนะครับเนี่ยนะฮะมันจะไม่เลอะเลยนะครับดูลักษณะนี้นะครับ แล้วเราก็มาทุบๆๆตรงนี้นะฮะ ทุบๆๆไป ทุบๆๆขึ้นไปนะครับ แค่นี้มันจะไม่เลอะเลยนะครับดูไปเรียบร้อยเลยนะฮะเวลาทาไม่ต้องใช้แปรงนะครับ วิธีทารองเท้าผ้าใบ converse นะครับ นี่นะครับ เราติดกาวขอบนี้แห้งเสร็จแล้วเราก็มาทำการเย็บนะครับ เป็นรองเท้า converse แล้วครับ นี่นะครับเท้ารอง converse วิธีการเย็บก็ใช้อย่างนี้นะครับใช้ด้ายเบอร์ สิบสองสีดำนะครับ เบอร์เบอร์สิบสองได้เบอร์สิบสอง สีดำครับวิธีเย็บก็เริ่มต้นตั้งแต่นี้นะครับ ตั้งแต่มุมนี้นะครับเพราะหัวนี่มันไม่หลุดนะครับมันจะหลุดจากตรงผ้านะครับเราเย็บตรงตรงบริเวณที่ขอบหัวนี่เข็มหนึ่งครับ แทงเข้าไปแล้วครับ สอดเข้าไป เสร็จแล้วก็ แล้วก็ไว้ได้ สองเท่าของอันนี้นะครับสองเท่าสองเท่าของรอบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราเราก็เย็บ ปกติไปแล้วครับความที่ห่างไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับ ไม่ถึงเซนนะครับ เข็มเล็กจะยากหน่อยนะครับ นี่ครับวิธีเย็บ เวลาเย็บเราก็กดได้นี่ให้แนบติดกับพื้นนี่นะครับ ติดติดกับขอบตรงนี้ เย็บไปเรื่อยๆครับความถี่ห่างไม่ถึงหนึ่งเซน นี่นะครับเย็บไปเรื่อยๆดึงขึ้นมา แล้วก็สอดห่วงสอดห่วงแล้วก็บิดเกลียววางแนบข้างหน้า เสร็จแล้วเราก็เย็บข้างหน้าไปนะครับ ดึงได้ดึงได้เส้นในเข้ามา แล้วก็หมุนเกลียวแนบตรงนี้ดึงให้จมพอจมปุ๊บแล้วก็ดึงคืนนิดนะให้มันตึงนะครับ อย่าให้ปมมันลอยนะครับถ้าปมลอยไม่สวย อย่างนี้นะครับ ดึงดึงเข้าไปปุ๊บ เราเราก็เช็คดูว่าปมมันปมมันมันมันเลยมาข้างในเยอะแล้วก็ดึงดึงขึ้นนิดนึงครับดึงแค่ว่าตึงๆขึ้นนะครับไม่ต้องเยอะอะไรมากแค่นี้นะครับ นี่ก็เย็บปกติเลยนะครับ ความห่างไม่ถึงหนึ่งเซนนะครับเนี่ยครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับทำไปเรื่อยๆความห่างก็ ไม่ถึงหนึ่งเซน ย้ำ ดึงตรงนี้มาแล้วก็สอดเข้าไปเสร็จแล้วบิดเกลียววางแนบเข้าไปพื้น ดึงคืนเข้าไปดึงเข้าไปปุ๊บให้ให้ปมนั้นจมนะอย่าให้ปมมันลอยพอจมปุ๊บเราก็ดึงคืนนิดนะครับดึงแค่ตึงๆเท่านั้นนะครับแล้วก็ทำนี้ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราเย็บตามแถบสีดำนะครับ ดูแถบสีดำนะครับเย็บไปเรื่อยๆครับเราจะดูไม่ดูไม่ออกเลยนะครับเราใช้ได้สีดำ นะครับเพราะว่าขอบมันสีดำทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยรับรอง จะไม่เออมันจะไม่เห็นชัดเลยครับ ไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะครับ เน้นนะอย่าอย่าดึงปมจมเกินไปนะครับ เอาแค่จมนิดเดียวแล้วก็ดึงคืนนิดหนึ่งนะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเจ็บเจ็บเท้าด้านในนะครับ เราจะดึงเยอะเกินนะฮะถ้าดึงเยอะเกิน เดี๋ยวมันจะฟิตมันจะคับนะครับเราจะมีปัญหากับคนใส่นะครับดึงดึงนิดๆนะครับ บางคนไม่รู้ดึงแค่เต็มที่เลยงั้นไม่ได้นะครับ ทำให้รองเท้าเขาเสียทรงมันจะคับ พอใส่แล้วมันไม่สบายเดี๋ยวเราต้องมาแก้ให้เขาอีก ถ้าเป็นงานแก้ก็คือยุ่งนะครับ นี่นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นะครับทำนี้ไปเรื่อยๆเป็นรองเท้า converse รองเท้าผ้า ถ้าไปเจอประเภทหนังก็จะเหนียวหน่อย แทงเข็มไม่ดังปักปักปักเลย อันนี้เป็นผ้าเย็บแบบสบายๆนะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็เย็บมาถึงตรงท้ายนี่แล้วนะครับ ถึงส้นนี้นะครับ เย็บตามขอบไปเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วมันจะไม่เห็นเออดูไม่สังเกตจริงๆมันจะไม่เห็นชัดนะครับ เย็บตามขอบตามตะเข็บมันไปเรื่อยๆนะครับขอบสีดำ ใช้ได้เบอร์สิบสอง เป็นด้ายไนลอน เข็มเราก็ต้องใช้ใช้เล็กนะครับเข็มเนี่ยย่อให้มันได้ขนาด เข้ากับเข็มนะครับแต่ถ้าเข็มเบอร์สิบห้าไอ้ เย็บได้เบอร์สิบห้ามาเย็บเบอร์สองก็ไม่ได้นะมันมันมันจะใหญ่เกินไปรูนะฮะ รูมันจะกว้างจะใหญ่ ต้องเข็มขนาดของใครของมันนะครับเบอร์สิบสองเราก็เล็กหน่อยถ้าเบอร์สิบห้าก็ใหญ่ไปอีกนิดนึง ถ้าหนังหน้าก็ต้องเล็กลงอีกหน่อยนะครับ เราต้องใช้ใช้เข็มให้ถูก ถูกกับขนาดของด้ายด้วยเบอร์อะไรอะไรนะครับ นี่ก็เย็บไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับอันนี้ก็เย็บออกมาก็จะเสร็จแล้วนะครับมาถึงหัวแล้วละครับ อีกสองเข็มสามเข็มนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเย็บไปเรื่อยๆนะครับ ถึงหัวมันแล้วฮะ ครับ เอาแล้วครับ อ่านี่ก็เข็มสุดท้ายเข็มสุดท้ายแล้วก็แทงเข้าไปนะครับ ดึงด้ายข้างในมาแล้วเราก็มัดเส้นที่มันตึงนะครับมัดเข้าไปเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ดึงเส้นในนะครับดึงเข้าไป เอ่อ ดูเช็คดูด้านในด้วยถ้ามันเป็นปมเราก็ดึงคืนนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะครับ ตัดทั้งนอกทั้งในนะครับ จะยากหน่อยไม่ค่อยเห็นเออ พอตัดตัดเสร็จแล้วครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับถ้าไม่สังเกตจะไม่เห็นเลยนะครับนี่นะครับ นี่นะครับนี่นะครับมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไม่สังเกตจะไม่เห็นเลยนะครับรายละเอียดนะครับ ใช้ด้ายสีดำเหมือนกันนะครับข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับ สังเกตดูได้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะ อ่าเป็นอันว่าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กับท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ดูแล้วถ้าถูกใจ และเป็นประโยชน์กับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปครับผม